สำหรับเพลงต้องคำสาปนะครับของ POWER PAT นะครับ เพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ G หรือว่า E minor นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอฝากช่อง BIG guitar studio นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้นะครับ ก็จะมีคลิปสอนคลิปเทคนิคดีๆนะครับ แล้วก็คลิป Cover guitar นะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ เป็นการเล่น pentatonic ตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มที่สายสามนะครับ สายสามช่องที่ช่องที่เจ็ดนะครับ ต่อด้วยสายสามเหมือนเดิมนะครับ ช่องที่เก้าต่อไปเลยสายสองช่องที่สิบอ่าโทษทีครับ สายสองช่องที่แปดแล้วก็สายสองช่องที่สิบอีกทีนะครับต่อด้วยการดันสายขึ้นไปนะครับ และเขย่าสายนะครับ อ่า ดันขึ้นไปหนึ่งเสียงครับ อ่า ผมให้ดูช้าๆทั้งหมดนะครับ ต่อเลยนะครับ กลับมาที่โน้ตตัวนี้นะครับ สายสองนะครับ สายสอง แล้วก็ดันสายขึ้นไปครับ พร้อมหยุดเสียงนะครับ อ่า อีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ดันสายขึ้นไป ถึงหนึ่งเสียงแล้วให้หยุดเสียงครับ หยุดด้วยอ่า สันมือด้านขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยการปล่อยสายลงมานะครับ ไม่ต้องให้เกิดเสียงนะครับ กลับมาที่นิ้วนี้นะครับ แล้วทำการ hammer on ลงไปนะครับ อ่า ตรงนี้ช้าๆนะครับต่อเนื่องจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าทั้งหมดใหม่นะครับ อ่า ต่อเลยนะครับ ที่สายสองเหมือนเดิมนะครับ อีกรอบนะครับ ต่อด้วยการดันสายขึ้นที่ช่องที่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งเสียงนะครับ ดันแล้วหยุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ อ่าขยับนิ้วมาช่องที่สิบดันขึ้นมาหนึ่งเสียงเหมือนกัน ดูใหม่ครับ อีกทีครับช้าๆหนึ่งเสียงนะครับช่องที่สิบเอ็ด แล้วกลับมาช่องที่สิบดันหนึ่งเสียงเหมือนกันครับ แล้วก็กลับมาที่นิ้วชี้อ่าช่องที่ ที่แปดนะครับ ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าทั้งหมดอีกรอบนะครับช้าๆนะครับ ต่อเลยนะครับมาที่สายสามครับ อ่าโอเคสายสามนะครับช่องที่เก้าครับ ช่องที่เจ็ดสองที กลับมาช่องที่เก้า แล้วก็ไปช่องที่เจ็ดครับ ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ ต่อเลยนะครับอ่ามาที่สายที่สี่นะครับ ช่องที่เก้านะครับ ช่องที่เก้านะครับ อ่าดีสองที่ แล้วก็มาสายที่สามนะครับช่องที่เจ็ดนะครับ อีกทีนะครับอีกทีนะครับช้าๆ ต่อไปนะครับมันจะเป็นการสไลด์นิ้วที่เราเล่นตรงนี้นะครับในช่องที่เก้านะครับกลับไปช่องที่เจ็ด อย่างนี้นะครับ อ่าดีแล้วสไลด์เลยนะครับบนสายสี่นะครับ แล้วก็เกี่ยวออก เกี่ยวออกที่ช่องที่ห้านะครับช้าๆนะครับตรงนี้นะครับสไลด์กลับไปที่ช่องที่เจ็ด เกี่ยวกลับไปที่ช่องที่ห้าแล้วก็เล่นอ่าสายห้าช่องที่เจ็ดนะครับ สำเนียงทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า อ่าตรงนี้ใหม่นะครับ อีกรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมดใหม่อีกรอบนะครับช้าๆนะครับ อ่า ต่อจากนี้นะครับ อ่า สายสี่ โน้ตตัวช่องที่ห้านะครับ อ่า แล้วก็ช่องที่เจ็ด สไลด์มาช่องที่เก้านะครับ ทั้งหมดเป็นอย่างนี้ครับ ต่อด้วยนิ้วชี้สายที่สามนะครับ ช่องที่เจ็ด โอเค อีกรอบนะครับ ต่อนะครับ สายที่สองนะครับ สายที่สองนะครับ ช่องที่แปดครับ อ่า อันนี้จะเป็นการเล่น full off นะครับ ก็คือเกี่ยวออกนั่นเองนะครับ มาหาช่องที่เจ็ดนะครับ โดยที่นิ้วชี้เรายังทาบอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะโฟกัสนิ้วชี้ตั้งแต่ตอนที่สไลด์มานะครับ อ่า อ่า ให้เพื่อนๆ ตอนที่สไลด์มาถึงตรงนี้ นิ้วชี้ที่กำลังจะเล่นสายที่สามโน้ตนี้นะครับ ให้ทาบไว้นะครับ ให้ทาบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นลูกตะกี้ใหม่นะครับ สายที่สองนะครับ ช่องที่แปดนะครับ เกี่ยวออก แล้วกลับมาที่สายสาม ช่องที่เจ็ดเหมือน เหมือน เหมือนกันนะครับ กับที่เกี่ยวออกตะกี้นะครับ แล้วเกี่ยวหาช่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เล่นสายสามช่องที่เจ็ดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ช้าๆใหม่นะครับ ต่อด้วย อ่า ช่องที่ ช่องที่เจ็ดนะครับ ทำการ hammer on ไปหาช่องที่เก้านะครับ บนสายสี่นะครับ อีกรอบนะครับ ต่อเลยนะครับ นิ้วชี้ช่องที่ อ่า เจ็ด สายที่สาม ต่อด้วยสายสองนะครับ ช่องที่แปด ต่อด้วยสายสอง ช่องที่สิบ ตรงนี้ช้าๆนะครับ hammer on แล้วก็ช่องที่สิบสอง ดีดแล้วดันสาย อ่า เขย่าสาย เขย่าสายครึ่งเสียงนะครับ อ่า ประมาณนี้ เหมือนเล่นแบบนี้ครับ อ่า แต่เป็นการ อ่า ดันสายแทนนะครับ อ่า แบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวตรง ตรง อ่า ท้ายใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ช้ากว่าเดิมนะครับ อ่าในตรงนี้ถ้าใครสามารถเล่นนิ้วชี้ได้ก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้ครับ อ่าแต่สำหรับบางคนที่เล่นไม่ได้ก็ใช้แบบ อ่าอันที่สอนข้างต้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสสำหรับคนที่เล่นนิ้วชี้ได้นะครับตรงนี้ก็คือ แล้วก็เราเล่นตรงนี้เป็น R hammer on ตามด้วย สายสาม อ่าเปลี่ยนนิ้วตรงนี้เป็นนิ้วกลางแทนสายสองช่องที่แปดช่องที่สิบ แล้วก็เอานิ้วชี้นะครับ มาตรงสายหนึ่งช่องที่เจ็ด พร้อมกับ เหมือนกันกับไอที่เราเล่นตรงนี้แล้ว ก็คือเล่นครึ่งเสียงนะครับดันสายไปครึ่งเสียง อ่าสำหรับคนที่เล่นตรงนี้ได้นะ อ่าแต่ถ้าเล่นแบบนี้ไม่ได้ก็เล่นแบบเดิมก็ไม่ผิดนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ฝากผลงานสอนและ cover ไปด้วยนะกันนะครับ ก็ไปฝึกกันนะครับขอบคุณครับ